สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ อ่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็เป็นอยู่ในช่วงของการเตรียมงานในการที่จะเจาะบาดาลของทีมมืออาชีพนะครับชาติ เจาะบาดาลนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลุงจะให้เบอร์ของชาติเจาะบาดาลไว้ที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม เผื่อใครสนใจที่อยู่แถวแถวพรหมบุรีแถวแถวสิงห์บุรีนะครับจะเรียกใช้บริการนะครับผมนะฮะ ข้างล่างนะครับก็เป็นเครื่องอ่า ปั๊มน้ำนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาใช้ในการขุดเจาะ บาดาลนะครับผมเป็นเครื่องคล้ายๆเรือหางยาวนะครับยี่ห้อโรมานะครับผมเนี่ยนะครับ ที่ลุงขุดสระ หรือว่าแก้มลิงน้อยของลุงไว้เนี่ยนะครับก็ได้ประโยชน์งานเนี่ยครับผมก็มีน้ำไปหล่อเลี้ยง กระบวนการเจาะบาดาลเนาะนี่ก็ต่อ สูบขึ้นไปนะครับเนี่ยนะครับผมประมาณสองนิ้วนะครับเป็นท่ออ่อนท่อใสสองนิ้วนะครับผม เดี๋ยวลุงตามกันมาดูเลยนะครับผมจะเป็นไงบ้างนะครับผม นี่มาดูรายละเอียดอันนี้ก่อนก่อนที่เราจะได้เห็นน้ำเราก็มาดูกระบวนการทำงานมาดู ขั้นตอนการทำงานของทีมงานของเราก่อนนะครับผม นะฮะ เนี่ยนะครับผม อ่ามาคันนี้คันนี้บวสองลพบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของ อ่าชาติเจาะบาดาลเช่นเดียวกันนะก็มีท่อนะครับขนาดสี่นิ้วนะครับรอไว้นะครับนี่ ท่อสี่นิ้วเห็นมือลุงคนสวนไหมครับผมเนี่ยนะครับเตรียมที่จะลงนะครับผม นะครับผม แล้วก็มีอ่า อ่าตัวเจาะนะครับผมเนี่ยนะฮะท่อท่อเจาะนะครับก็จะมี ข้อต่อนะครับที่เป็นทำเป็นรูปโลหะไว้นะครับผมเพื่อจะได้สะดวกในการต่อแล้วก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอ่า เมื่อกี้นี้นะครับที่อ่า น้องเติร์กนะครับผมกำลังประกอบ ส่วนนี้นะครับผม เดี๋ยวลุงไปถามเบอร์ให้นะครับว่าถ้าติดต่อ ชาติเจาะบาดาลที่ติดต่อที่เบอร์อะไรนะครับไหนไหนใครรู้จักเบอร์ชาติเจาะบาดาลบ้างครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์ แปด เก้า
แปดสองหนึ่ง
แปด สอง หนึ่ง
หกสาม
หก สาม
แปดหก
แปด หก อีกเที่ยวอีกเที่ยวครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
แปดสองหนึ่ง
แปด สอง หนึ่ง
หกสาม
หก สาม
แปดหก
แปด หก นะครับผมอ่าเดี๋ยวลุงไปขึ้นในคอมเมนต์ให้อีกทีนะครับผม เอาละครับผมอ่าสำหรับอ่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เนาะ <laughs> อ่า happy happy ทุกท่านครับผมอ่าสำหรับใครที่อ่ามีดำริว่าจะเจาะบาดาลนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยมาใช้ อ่าในสวนนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้เริ่มแห้งกันแล้วนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถติดต่อชาติเจาะบาดาลเป็นทางเลือกนะครับผมอ่าเพราะว่าอ่าที่ลุงได้อ่าขอเบอร์ไว้นะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับจากน้องเติร์กนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันอีกคลิปนะครับผม คลิปหน้าเจอกันนะครับอย่าลืมติดตามนะครับผม